บัตรคนจนกลุ่มนี้เตรียมรับเงินกรมบัญชีกลางยืนยันโอนเงินเข้าบัญชี ผู้สูงอายุเดือนหน้าโอนเงินช่วยเหลืออีกสูงสุด 300 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 แล้วก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านสำหรับการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้อง 2 กลุ่มนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ซึ่งแน่นอนนะคะ นอกจากจะเป็นเงินช่วยเหลือของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางแล้วทางช่องก็มีการแจ้งข่าวสารอัปเดตสำหรับเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทด้วยนะคะ ซึ่งก็กำลังเข้มข้นนะคะ มีการประชุมในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับความชัดเจนนะคะว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องลงทะเบียนเมื่อไหร่ลงทะเบียนที่แอปทางรัฐนะคะ และสำหรับการซื้อสินค้านะคะ ก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะ ว่าใครที่รอซื้อโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ ปุ๋ยอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถซื้อได้ รวมไปถึงนะคะ ใครที่มีครอบครัวกันหลายคนก็สามารถรวมกันซื้อได้ด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็แจ้งไว้แล้วนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ได้มีการไลฟ์สดนะคะ บอกพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับเรื่องการแจกเงินนะคะ รวมไปถึงล่าสุดนะคะ ก็มีการแจ้ง 16 รายการที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงการเคาะเกณฑ์อายุนะคะ และก็ตัดสิทธิ์นะคะ 2 กลุ่มที่ไม่สามารถรับเงินได้นะคะ แต่ก็ยังยืนยันนะคะ จะมีคนได้รับเงิน 10,000 ประมาณ 50 ล้านคน 50 ล้านสิทธินะคะ ถึงแม้จะมีการเสนอให้ทางรัฐบาลแจกเงินพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกลุ่มเปราะบางเท่านั้นนะคะ แต่ทางรัฐบาลยืนยันว่าแจกทั้งหมด 50 ล้านคนค่ะ
ขอถามเรื่องบัตรสวัสดิการหน่อยครับ บัตรสวัสดิการบัตรคนจนเหรอว่า อันเก่าได้เงินคืนจริงไหมครับ เห็นเงินออกเยอะมาก คืออย่างนี้อธิบายอย่างนี้นะครับ ของเก่าอ่ะจำได้ไหมรัฐบาลยุคลุงตู่เนี่ยเขาจะมีมาตรการเอาเงินเติมให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยและบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เอาเงินตรงนั้นไปใช้ พอเอาเงินตรง ไม่ได้เอาเงินตรงนั้นไปใช้เนี่ยก็ มันก็จะมีเงินค้างในบัตรเนาะเราอ่ะต้องไปใช้สิทธิ์ในการเช็ค แต่เขาจะมีเวลายืนยันนะผมว่าพฤษภานี่แหละมันต้องยืนยันว่าเราจะต้องเอาเงินนู่นนี่นั่นเอาเงินออกมาถ้าไม่เอาเงินออกมาเนี่ยก็เอาคืนรัฐก็ต้องเอาคืนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันเลยนะคะใครที่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะก็จะมีการโอนเงินให้ในเดือนนี้อีกแล้วนะคะในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม 2567 ทางกรมบัญชีกลางยืนยันจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้เป็นเงินคงค้างที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโครงการเก่านะคะใครที่มีเงินคงค้างนะคะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือต่างๆมากมายที่เป็นเงินสดสามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ก็เลยมีการสะสมอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นบัตรเก่านั่นเองนะคะก็สำหรับใครไม่เคยกดเงินออกมาใช้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะก็ไม่ทราบว่ามีการช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะซึ่งก็พลาดในสิทธิการรับเงินนะคะวันนี้นะคะก็มีโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเงินโอนเข้าบัญชีให้ทั้งหมดเลยนะคะซึ่งใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่านะคะอย่าลืมตรวจเช็คนะคะเดี๋ยวลิงก์นะคะจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้สามารถเข้าไปเช็คได้ว่ามีเงินคงค้างในบัตรหรือไม่นะคะซึ่งมีแน่นอนนะคะหลายท่านมีแน่นอนก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งพ่อแม่พี่น้องมาตลอดนะคะว่าก่อนที่จะมีการทิ้งบัตรนะคะสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นบัตรเก่าบัตรเดิมและเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประชาชนนั้นนะคะก่อนหน้านั้นมีการแจ้งหลายครั้งเลยให้รีบไปกดเงินออกมาใช้นะคะซึ่งก็มีบางท่านที่ยังไม่ได้กดเงินออกมาใช้และทางรัฐบาลก็คงเช็คแล้วนะคะว่ายังมีอีกเยอะเลยทีเดียวที่มีเงินคงค้างและในวันนี้นะคะก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังว่าจะมีการโอนเงินให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเงินคงค้างอยู่ในบัตรนะคะรีบตรวจเช็คนะคะบางท่านนะคะก็มีหลักพันเลยทีเดียวเพราะรัฐบาลลุงตู่นะคะก็มีการแจกเงินเยอะเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็มีสิทธิที่จะได้รับเงินเป็นเงินสดนั่นเองนะคะลองไปตรวจเช็คนะคะ คลิปนี้นะคะก็ มาอัปเดตนะคะสำหรับเรื่องเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นเงินคงค้างในบัตรเก่านะคะคงค้างเดิมนะคะสำหรับ เงิน e-money นะคะที่เหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่านะคะและสำหรับหลักเกณฑ์ที่จะต้องมีหลักเกณฑ์เพิ่มเติมนะคะก็คือท่านต้องเป็นผู้มีสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเก่าปี 60 นะคะและท่านก็ยังจะต้องเป็นผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในปี 2565 ด้วยก็คือโครงการใหม่นะคะถ้าใคร มี สิทธิโครงการเก่าแต่ไม่ผ่านในโครงการใหม่ก็ไม่ได้รับเงินที่คงค้างในบัตรนะคะ สามารถตรวจเช็คกันได้นะคะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องให้ทราบนะคะจะโอนให้ในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม 2567 นี้ในส่วนของผู้สูงอายุอย่าลืมนะคะเดือนหน้ามีการโอนเงินให้อีกนะคะสำหรับการโอนเงินสงเคราะห์นะคะเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะรอบที่2นะคะในเดือนมิถุนายน 2567 นะคะก็คือวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายน 2567 นะคะรับสูงสุดอยู่ที่คนละ 300 บาทนะคะในวันที่ 11 นะคะมิถุนายนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะคะวันที่ 12 มิถุนายน 2567 สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 นะคะวันที่ 13 มิถุนายน 2567 สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2507 นะคะก็คือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองรอบแรกรับไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคมนะคะรอบที่2จะโอนให้ในเดือนมิถุนายนนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับวันที่ยืนยันตัวตนก็ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ใครที่ผ่านสิทธิยังไม่ได้ยืนยันตนรีบด่วนเลยนะคะและต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 5 มิถุนายน 2567 สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นก็คือกลุ่มที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะคะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะต้อง กรอกเอกสารนะคะยื่นหนังสือให้ความยินยอมนะคะโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นภายในวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ค่ะก็ทำให้เรียบร้อยและรอรับเงินกันได้เลยวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ